ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ UP Saturday นะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่าหนึ่งเรื่องนะครับ ที่มาจาก ในเรื่องของ มหากาพย์มหาภารตะนะครับ มา เล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ วันนี้จะเป็นเรื่องของ พี่ชายคนโตนะครับ ของพี่ชาย ของพี่น้องปาณฑพ นะครับ ซึ่งในเรื่องเนี่ย ก่อนจะเกิด สงครามที่ทุ่งกุรุเกษตรเนี่ยก็คือยัง ภายในพี่น้อง5คนของพี่น้อง ปาณฑพเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับว่า กรรณะเนี่ย แท้จริงแล้วคือพี่ชายคนโตของพวกเขานั่นเอง นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันครับ เรื่องมันเริ่มต้นจากพระนางกุนตีนะครับ ได้มีโอกาส เจอกับฤาษีนะครับและฤาษีก็ ประทาน มนต์ให้หนึ่งบทนะครับ เป็นมนต์ที่แบบว่าสามารถจะเรียกเทพนะครับ องค์ไหนก็ได้นะครับ ในที่มี ในจักรวาลของ ศาสนาพราหมณ์เนี่ย ก็เรียกมาได้หมดนะครับ คือเรียกมาให้ มีบุตรด้วยนะครับ แต่ไม่ได้มีการ มีเพศสัมพันธ์แบบนั้นนะครับ แต่เป็นเหมือนการแบบอารมณ์ว่ามาถึงก็เป็นการแตะท้องอะไรเงี้ยครับ ก็จะเกิดบุตรขึ้นมานะครับ คืออยากได้เทพองค์ไหน นะครับ ได้หมดนะครับ ก็จะมาตามคำขอนั้น นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่าพระนางกุนตีตอนนั้น ก็เป็นวันสบายๆของพระนางนะครับ ก็ไปเหม่อมองที่กระจก เอ้ย โทษครับ ไปเหม่อมองที่หน้าต่างนะครับ ก็ไปเห็นกับ พระอาทิตย์เนี่ย ซึ่งกำลังจะลาลับขอบฟ้านะครับ เนาะ ก็เหมือนกับว่า มันก็จะมีแสงสีส้ม แสงสีแดง ซึ่งดูแล้วสวยนะครับ พอดูแล้วสวยก็เกิดชอบขึ้นมา พอชอบก็ เผลอนะครับ เผลอไปท่องมนต์เข้า พอไปท่องมนต์เสร็จปุ๊บ ก็ไปนึกถึงสุริยะเทพเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ พระสุริยะเทพก็ต้องปรากฏกายต่อหน้าพระนางนะครับ ทีนี้พอปรากฏกายต่อหน้าพระนางเสร็จปุ๊บ ก็เกิดอาการ มึนงงว่า เฮ้ย มาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พูดคุย ถกเถียงกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็ได้ใจความว่า พระนางก็เหมือนพยายามปฏิเสธนะครับ ว่าเฮ้ยนางยัง เด็กน้อยอยู่เลยนะครับ ถ้ามีตอนนี้คงไม่เหมาะนะครับ ก็บอกให้ ท่านสุริยะเทพนี่กลับไป แต่สุริยะเทพบอกว่ากลับไม่ได้ มนต์นี้เรียกมาแล้วก็คือมาแล้วมาเลย ต้องมี นะครับ ก็สรุปใจความว่า กลับไม่ได้ต้องมีแล้วล่ะ ต้องมีลูกด้วยนะครับ ก็เสร็จสับเสร็จปุ๊บ ก็ มีลูกเกิดขึ้นมานะครับ เด็กคนนั้นก็คือกรรณะนั่นเองนะครับเป็นพี่ชายคนโตของพี่น้องปาณฑพ นะครับ อันนี้ด้วยความที่พระนางยังสาวใช่ไหม แล้วการที่ มีลูกโดยที่ไม่มีสามีเนี่ย นางก็อับอายแล้วก็ไม่รู้จะไปตอบสังคมยังไง นะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ลอยแพกรรณะ นะครับเอากรรณะเนี่ย ไปใส่ในตะกร้าแล้วก็ลอยน้ำไปนะครับ ในระหว่างที่ลอยน้ำไปนะครับ ก็ถือว่ากรรณะก็ยัง มีบุญอยู่มากนะครับ คนที่เก็บไปเลี้ยงนี่ก็คือสารถีหรือคนขับรถม้านั่นเองนะครับ ก็ไป เก็บกรรณะไปเลี้ยงแล้วก็ ชุบเลี้ยงให้เติบใหญ่นะครับ อันนี้กรรณะเนี่ยมีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือน คนอื่นก็คือ มีต่างหูที่ติดมาด้วยตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็มีชุดเกราะนะครับที่แนบกับเนื้อเลยนะครับถ้าถอดนี่คือหมายความว่าก็เหมือนกับดึงเนื้อออกไปด้วยนะครับ ถ้าถอดก็เป็นแผลครับ ก็อยู่ติดตัวกรรณะแล้วก็มีความสง่าผ่าเผย เฉกเช่นเดียวกับพี่น้องปาณฑพทุกๆคนนะครับ คราวนี้ <coughs> ก็เหมือนกับ ด้วยความที่คนที่เป็น หนุ่มทุกคนนะครับ ก็ต้อง ถ้าอยากก้าวหน้าก็ต้องเข้าเมืองใช่ไหมเข้าวัง ก็อารมณ์ประมาณเข้าวังอย่างเงี้ย ก็ภายในวังเนี่ยมันก็จะมีการเหมือนกับสอนหนังสือนะครับอาจารย์ที่เป็น พี่ใหญ่หรือว่า ควบคุมทุกอย่างเลยก็จะเป็นโทรณาจารย์ นะครับอันนี้โทรณาจารย์เนี่ยก็ อารมณ์ประมาณว่า ฉันจะสอนแต่เฉพาะวรรณะกษัตริย์กับวรรณะพราหมณ์เท่านั้น วรรณะอื่นฉันไม่อยากสอนนะครับ ก็คือ ถึงแม้กรรณะจะมีความสามารถ นะครับก็ไม่อยากสอน นะครับ ก็เลยต้องกรรณะก็เลยต้อง ดิ้นรนเพื่อจะหาอาจารย์ นะครับคนที่มี ฝีมือทัดเทียมกับโทรณาจารย์นะครับเพราะว่าพอเขาเข้าไปเรียนเนี่ย เขาก็รู้แล้วว่าอรชุนเนี่ยคือคู่แข่งก็แน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นมือธนูด้วยกันทั้งคู่ เนาะ เสร็จปุ๊บ กรรณะก็เลยไป สอดแสวงหาอาจารย์นะครับ จนรู้มาว่ามีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่ง ชื่อปรสุรามนะครับ ที่ไม่ค่อยชอบวรรณกษัตริย์ ประมาณนั้น ไม่ชอบ จะสอนแต่ ถ้าไม่ใช่วรรณกษัตริย์ กูสอนอะว่าง่ายๆเสร็จปุ๊บ <coughs> กรรณะก็ดันด้นไปนะครับก็ไปขอเรียนวิชา พอรู้ว่ากรรณะเนี่ยไม่ใช่ วรรณกษัตริย์นะครับ ก็สอนนะครับ ทีนี้ก็สอนก็ด้วยความที่ กรรณะเนี่ย เรียกว่า ไม่ใช่คนธรรมดาครับก็เป็นลูกสุริยะเทพนะเพราะฉะนั้นกรรณะก็หัวไวเก่งนะครับก็เรียนรู้จากปรสุรามได้เรียกว่าหมดไส้หมดพุงของ ปรสุรามเลยนะครับก็คือแบบ ก็เป็นลูกศิษย์ที่ อาจารย์พึงพอใจ อย่าง สูงสุดนะครับอย่างสูงสุดนะครับ แต่คราวนี้ว่า คนเราเนี่ย เขาเรียกว่า มันไม่แน่ไม่นอนนะครับ มันไม่แน่ไม่นอนนะครับ คราวนี้ ในระหว่างที่เรียนกันไปเรื่อยๆเนี่ยครับ ก็ มันก็ คนสองคนเนี่ยระหว่างกรรณะกับปรสุรามเนี่ยก็เริ่มแบบสนิทชิดเชื้อไปเรื่อยใช่ไหม ก็ มีอยู่วันหนึ่งนะครับก็สอนอะไรกันเสร็จปุ๊บแล้วคราวนี้ว่า ก็พักผ่อน นะครับ คราวนี้ไอ้ครั้นจะให้อาจารย์นอนพื้นหรือนอนที่รากต้นไม้เนี่ยมันก็ไม่เหมาะใช่ไหม กรรณะก็เลยเสียสละเอา ตักของตัวเองเนี่ย ให้อาจารย์หนุนนอนนะครับ แต่เผอิญว่า ไอ้แมลงเจ้ากรรมนะครับไอ้แมลงปีกแข็งนะครับ มันดันมากัดกรรณะเข้า ที่หน้าแข้ง นะครับ แล้ว มันเป็นแมงที่กัดและปวดมากนะครับแต่กรรณะทน ทน ทน ทนจน สุดท้ายปรสุรามตื่นขึ้นมาเองนะครับ แกตื่นขึ้นมาเองแล้วแกก็เห็น ว่ากรรณะเนี่ย โดนแมลงปีกแข็งเนี่ยกัดอยู่ <coughs> ซึ่งโกรธ ซึ่งตื่นขึ้นมาแล้วแทนที่จะแฮปปี้ใช่ไหมว่าเฮ้ยลูกศิษย์โอ้โหแม่งกตัญญูเว้ยให้เรานอนตัก เฮ้ยเอาตักให้เรานอน <laughs> แล้วก็ไม่ยอมขยับเพื่อที่จะให้เรา หลับอย่างสบายนะครับ กลับโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะครับ แกโกรธตรงที่ว่า ไอ้คุณสมบัติที่สามารถทนได้ขนาดนี้ มันมีแต่วรรณกษัตริย์เท่านั้นที่ทนได้ เอ้าซวยเลยครับอย่างนี้ ใช่ไหมกลับกลายเป็นดันมีแต่ วรรณกษัตริย์เท่านั้นที่ทำได้ที่ทนได้นะครับ แกก็เลย ตีตราว่า กรรณะเนี่ยโกหกแกนะครับ แกก็ทีนี้แกก็สาปแช่งเลยว่า ฐานะที่เจ้าโกหกข้า เมื่อใดที่เจ้า เจอศัตรูแล้วต้องการเอาตัวรอด ถึงยามคับขันที่สุดในชีวิตของเจ้า เจ้าจะลืมวิชาของข้าทั้งหมด โอ้โห ถ้าเป็นเราเนี่ยคงเข่าทรุดนะครับ เพราะว่า โอ้โห มัน ก็คง ผมคงบรรยายความ รู้สึกของกรรณะได้ ไม่ทั้งหมดแต่ว่าผม ฟังอย่างนี้แล้วมันก็ เนาะมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับเรื่องที่น่าเศร้านะครับ ก็ขอโทษขอโพยกันไปนะครับถึงแม้ ปรสุรามจะ ไม่ฟังก็แล้วแต่นะครับ พอจริงๆวัน กรรณะแกก็ไม่รู้ว่าแกเป็นวรรณกษัตริย์อยู่ดีนะครับตอนนั้น เสร็จปุ๊บ <coughs> ก็ในเมื่อโดนอาจารย์สาปก็คงจะอยู่สำนักนี้ไม่ได้แล้วแหละ ก็กลับไปที่เดิมนะครับกลับไปหาก็ตอนนี้ก็ถือว่าเรียนวิชาสำเร็จแล้วใช่ไหมครับก็กลับไปหาทุรโยธ นะครับ กลับไปหาทุรโยธแต่ระหว่างทางเนี่ย แกก็ซ้อมธนูไป แกก็ซ้อมไปแล้วนี่แกพลาดนะครับแกพลาดไป ยิงโดนลูกวัวแม่วัวของพราหมณ์ เสียชีวิตนะครับ แล้วปรากฏว่าวัวนั้นเป็นวัวศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นเครื่องมือทำมาหากิน อย่างเดียวของแกนะครับ แกจึงโมโหขึ้นมามากนะครับเรื่องนี้นะครับใครเนี่ยไปผิดใจกับฤาษีไปผิดใจกับพราหมณ์เนี่ยแล้วโดนสาปเนี่ย ไม่รอดสักรายฮะ อันนี้ก็โดนเหมือนกันนะครับ หลังจากที่โดนให้ลืมวิชาไปแล้วใช่ไหม อันนี้ยังมาโดนเรื่องนี้อีกนะฮะ มาโดนตรงที่ว่า ในตอนที่เจ้ากำลังรบอย่างดุเดือดนะครับ หรือเจอศัตรูคู่อาฆาต รถม้าของเจ้า จะถูกแผ่นดินสูบจนขยับไม่ได้ นะครับ เหมือนกับวัวของข้าที่ต้องสิ้นใจอย่างไร้ทางสู้ โหก็เหมือน โดนไป2ดอกนี่ก็คือ เหมือนกับต้องตายแน่ๆเลยนะครับต้องตาย เพราะเรื่องการรบแน่ๆเลยถูกไหมฮะ ทีนี้ <coughs> คำสาปนี้มันก็ โดนสาปแล้วล่ะ ก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไง ก็มีทางเดียวก็คือต้องมุ่งหน้าไป ที่ ไปหา เพื่อน นะครับ ก็คือพี่น้องเกาลบนั่นเองนะครับไปหาทุรโยธนะครับเพราะว่าทั้งโลกใบนี้มีทุรโยธคนเดียวที่ เปิดใจที่รับกรรณะเป็นเพื่อนอย่างแท้จริงนะครับ ขนาดที่ว่า ตอนประลองธนูนะครับ มันจะมีการจัดประลองธนูขึ้นมา ออกตัวล้อฟรีว่า คือ อรชุนเนี่ยเป็นตัวหลักในการที่จะ แสดงวิชาธนูอยู่แล้ว นะครับแต่นี้พอกรรณะจะลงแข่งเนี่ย เขาไม่ให้กรรณะแข่ง เพราะว่ากรรณะเนี่ยเป็นแค่ลูก คนเลี้ยงม้า นะครับทุรโยก็บอกเฮ้ย ตอนนี้เขาไม่ใช่คนเลี้ยงม้าแล้วข้าได้ยกเมืองเมืองหนึ่งให้เขาแล้วเขาคือเจ้าเมืองเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ คิดดู รักขนาดนี้นะครับเพื่อนรักขนาดนี้ว่ายกเมืองให้ ไม่ธรรมดานะครับความรักของทั้งคู่นะครับ ก็ได้แข่งแต่สุดท้ายการแข่งแมตช์นั้นน่ะก็แพ้อรชุนนะครับแพ้อรชุน <coughs> จนกระทั่งนะครับเวลาได้ล่วงเลยไปนะครับล่วงเลยจนถึงกับมีเรื่องมีราวกันระหว่างพี่น้องปาณฑพและพี่น้องเการพจนถึงขั้นที่จะ ประกาศรบในทุ่งสงครามในทุ่งกุรุเกษตรนะครับ คราวนี้ ในเพื่อนๆคงจำได้นะครับว่ากรรณะเนี่ยเกิดมาพร้อมเกราะกับต้องต่างหู เสร็จปุ๊บในเขาเรียกว่ากิจกรรมของกรรณะเนี่ยกรรณะเนี่ยชอบบริจาคทานนะครับ แล้วก็ อันนี้ มันก็เป็นเรื่องที่ฮาอยู่เหมือนกันนะครับก็คือว่า ในระหว่างที่ รู้กันแน่นอนแล้วว่า จะต้องรบกับ ต้องรบแล้ว พระอินทร์นะครับพระอินทร์เนี่ยเป็นพ่อของอรชุนนะครับ พระอินทร์เนี่ยเขาเป็นพ่อของอรชุน เขาก็กลัวว่าลูกอ่ะ กลัวว่าอรชุนเนี่ย จะแพ้กันนะเพราะรู้ว่า ปรศุรามเนี่ย ในโลกของนิทานเรื่องนี้นะ ปรศุรามเป็นอวตารของพระนารายณ์นะครับ ก็คือไม่ธรรมดา เอาง่ายๆ ไม่ แล้ว กรรณะเป็นลูกศิษย์ของปรศุราม ซึ่ง พระอินทร์รู้ดีว่า มีความเก่งกาจขนาดไหน นะครับ ก็เก่งขนาดพระอินทร์กลัวครับก็ลองนึกเอาจนพระอินทร์ต้อง ใช้แท็กติก <laughs> ปลอมมาเป็นพราหมณ์แล้วก็มาขอชุดเกราะ นะครับกับต่างหู คือถ้าไลท์สองอันนี้แล้วก็เหมือน กรรณะก็ พลังป้องกันก็หายลงไปเกือบ 50% อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สุดท้ายเอาไปให้อรชุนนะครับเอาไปให้อรชุนใส่ แล้ววันเวลาที่ มันไม่สมควรเกิดขึ้นก็ได้เกิดขึ้นจริงๆก็คือวันที่พี่และน้องนะครับ กรรณะกับอรชุนได้มาเจอกันที่สนามรบ นะครับ ก็ ต่อสู้กันอย่างแบบว่า คือก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับตอนแรกกรรณะ ยังไม่มีบทบาทหรอกวันแรกๆนะครับ ก็ไม่มีใครเอาจริงๆอ่ะไม่มีใครยอมรับกรรณะ เลยนะครับถึงจะรู้ว่ากรรณะเป็นลูกศิษย์ของปรศุราม นะ ก็ไม่ยอม มีแต่ทุรโยธน์คนเดียว ที่บอกว่าเพื่อนคนนี้มันคือสุดยอด ต้องเอาเข้ามาเป็นผู้บัญชาการการรบ แต่ว่าพอวันแรกเนี่ยก็ให้ภีษมะซึ่งเป็นปู่ นะครับ วันที่สองก็ให้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเป็นลุงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับก็แพ้ นะครับ แล้วก็มาจนสุดท้ายก็เป็นกรรณะเนี่ยครับ แล้วก็กรรณะก็ต้องมาเจอกับอรชุนนะครับ ซึ่งเป็นแมตช์ที่ อรชุนเนี่ยก็ ฉุนขาดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ากรรณะเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับที่ ใช้คำว่า ไปลุมฆ่าอภิมัญยุ อภิมัญยุคือลูกชายของอรชุนนะครับ ไอ้ที่อรชุนฉุนมากเนี่ยไม่ได้ฉุนเพราะว่า ไม่ได้ฉุนในแง่ของว่า อภิมัญยุ เสียชีวิต ในสมรภูมิรบแต่ที่ฉุนขาดเลยคือว่า ทุกคนเนี่ย ลุมอภิมัญยุโดยที่อภิมัญยุอ่ะ ไม่มีอาวุธนะครับ ไม่มีอาวุธในมือ นะครับ ถ้าจะขอย้อนกลับไปนิดนึงคืออภิมัญยุเนี่ยคือแกเก่งมากนะครับ แกเก่งแบบสุดๆเลยนะครับ ในบรรดาลูกของอรชุนนะครับ แต่ว่า ปัญหาคือ ปัญหาของอภิมัญยุในวันนั้นนะครับก็คือ แกเนี่ย ในขณะที่แกตั้งท้องตอนนี้แกยังอยู่ในท้องนะครับอรชุนเนี่ยได้เล่าเรื่องกลศึก การถ้าเจอสมมุติเจอกลศึกกอไก่ จะแก้ยังไงนะครับแต่เผอิญว่า ไอ้ กลศึกที่แกเจอวันนั้นน่ะ อรชุนเล่าไว้แต่ตอนที่เข้าไป เล่าถึงตอนที่เข้าไปนึกออกไหมครับ ว่าตั้งค่ายในเข้าไปยังไง นะครับแต่ไม่ได้บอกว่าจะออกมายังไง ลืมแกลืมนะครับเพราะฉะนั้นแกก็เลยเหมือนกับเสีย พลาดท่านะครับพลาดท่าแต่ขนาดที่แกไม่มีธนูไม่มีอาวุธอะไรอย่างนี้แกก็สู้ใจขาดนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็สู้ความ สด มันสู้ความเก่าไม่ได้นะครับ ก็พลาดท่าเล่ห์เหลี่ยมของ พี่น้อง เการพนะครับเอ้ยพี่น้องใช่พี่น้องเการพนะครับจนทำให้อภิมัญยุเสียชีวิต แล้วทุกคนก็รู้ดีว่า เหมือนกับ เฮ้ยคนไม่มีอาวุธอะ ทำไมต้องฆ่าคนไม่มีอาวุธวะอะไรอย่างเงี้ย จึงเป็นที่มาของ ความเดือดของอรชุนนะครับ ถึงกับประกาศเลยว่า ยังไงวันนี้กรรณะ ตายแน่นอนนะครับตอนนั้นยังไม่รู้นะครับตอนนั้นยังไม่รู้แต่กรรณะเนี่ย ได้คุยกับ พระนางกุนตีแล้วว่า โอเครับรู้ว่า อรชุนเนี่ยคือน้องนะครับ อรชุนเนี่ยคือน้องคือในมหากาพย์มหาภารตะเนี่ยเขาจะโชว์ความเหนือชั้นกันอยู่ตลอดนะครับอย่างเช่น การยิงธนู เพื่อไปตัดสายเอ็น ของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยครับ นี่คือความโชว์เหนือ แล้วก็ประมาณว่าพออีกฝ่ายหนึ่งกำลังเฮ้ยอย่าเพิ่งขอใส่เส้นเอ็นก่อนพอใส่เส้นเอ็นขึ้นมาเสร็จขึงขึ้นมาเสร็จปุ๊บโดนยิงอีกดอกโดนตัดขาด เนี่ยเขาจะเป็นประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ในท้องเรื่องนะครับ สนุกนะครับถ้ามีโอกาสไปฟังเต็มๆเนี่ยสนุกกว่าที่ผมเล่าอีก นะครับมันจะมีความซับซ้อนมันจะมี อะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็แล้วก็สุดท้ายก็เป็นศึกที่ พระอาทิตย์ กับพระอินทร์เนี่ย ก็เรียกว่าต้องมาดูลูกของตัวเองใช่ไหม ก็ อรชุนก็เป็นลูกของพระอินทร์ กรรณะก็เป็นลูกของพระอาทิตย์นะครับ ก็เรียกว่า นั่งไม่ติดนะครับนั่งไม่ติดก็ดูลูกตัวเอง ลูกของทั้งคู่สู้กันนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ สู้กันไปสู้กันมาจน คำสาปมันทำงานนะ คำสาปมันทำงาน ก็สู้กันไปก็ไอ้ รถม้าศึกก็ติดหล่มขึ้นมาจริงๆนะครับ ติดหล่มไม่พอนะครับแถมจะใช้ วิชาของปรสุรามสู้ ต่อต้านกับอรชุนนะครับ ก็ลืมนะครับแต่ถึงกันนั้นนะครับด้วยความเก่งของกรรณะนะครับ ถึงแม้ไม่มีวิชาของ ปรสุราม เหลืออยู่เนี่ย แกก็ยัง ปกป้องตัวเองได้นะครับซึ่งถือว่าก็สุดยอดแล้วนะครับเพราะว่า อรชุนเนี่ยใช้ วิชานะครับใช้วิชาไม่ได้ยิงธนูธรรมดาพูดง่ายๆมันก็จะมีแบบ เป็นห่าฝนเป็น ก็เหมือนอารมณ์แบบ เหมือนถ้าเราดูนารูโตะก็ มีพลังนู้นพลังนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ จนกระทั่ง ก็รู้แล้วว่าถ้าไม่มีม้าศึกเนี่ย ถ้าไม่มีรถม้าศึก สู้ยากนะครับก็เลยต้องขอแบบเฮ้ยขอเวลานอกก่อนได้ไหม ขอแค่ดึงรถขึ้นมาเนี่ย แล้วเดี๋ยวไปต่อนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสู้กันต่อนะครับ จังหวะนี้แหละครับ ที่พระกฤษณะบอก สวนไว้เลยนะครับ ตอนอภิมัญยุ อภิมัญยุก็พูดอย่างเงี้ย อภิมัญยุก็บอกว่า ขอมีอาวุธในมือได้ไหมแล้วเดี๋ยวเรามาสู้กันต่อ พวกท่านยังไม่ให้อภิมัญยุเลยท่านกลับ ลุมอภิมัญยุจนอภิมัญยุอ่ะซีแง่แก่ ทำไมทำได้วะ นะครับเพราะฉะนั้นอรชุน ยิง นะครับ อรชุนก็ยิงเลยนะครับ ก็ปรากฏว่า เรียบร้อยฮะ ทั้งลืมวิชาทั้ง ดึงรถขึ้นไม่ได้เรียบร้อยฮะ คารถนะครับโดนยิงทะลุคารถนะครับแล้วก็ พอหลังจากที่ กรรณะพ่ายแพ้แล้วเนี่ย ก็ พระนางกุนตีก็เลยบอกความจริงว่าจริงๆแล้วกรรณะเนี่ยคือพี่นะ แต่ด้วย รู้ว่า กรรณะก็ขอไว้ว่าอย่าเพิ่งบอกอรชุน นะครับอย่าเพิ่งบอกพี่น้องปาณฑพทั้ง5นะ เสร็จปุ๊บก็ตามสไตล์ของ อินสตาเดียนะครับมันก็จะต้องมีการพูดคุยก่อนตายอะไรเงี้ยครับ อรชุนก็เสียใจมากนะครับบอกว่า ถ้ารู้มาว่าเป็นพี่นะว่ากรรณะเป็นพี่บอกมาแค่คำเดียวเลยเขาจะยกทุกอย่างให้เลยนะครับ จะไม่ลบจะกลับจะ ยอมไปอยู่ป่าก็ได้อะไรเงี้ย มันไม่มีแผ่นดินไม่มีความหมายเลย ถ้าไปฟัง <coughs> ในบทความในหนังสือนะผมว่าอาจจะตอนนี้ซาบซึ้งนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็คือ นั่นแหละครับก็ต้อง เสียชีวิตนะครับ กรรณะก็ต้องเสียชีวิต ว่ากันว่าในวันนั้นเนี่ย บรรยากาศในทุ่งกุรุเกษตรเนี่ยพระอาทิตย์นี่ก็เรียกว่า หมองหม่นไปเลยนะครับแทบจะไม่มีแสง เจิดเจิดจ้าเหมือนตอนวันปกตินะครับ ก็เรียกว่าเศร้าฮะต้องสูญเสียลูกชาย นะครับอันเป็นที่รักไปนะครับ แล้วก็ดูเหมือนท่านก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยนะครับ ก็ สุดท้ายก็นี่แหละครับ ถ้านับจริงๆแล้วความสามารถของเขาไม่ได้เป็นรองอรชุนนะครับแต่ว่า กลับมาโดน นี่แหละครับ โดนคำสาปต่างๆนานาเนาะ มันก็ ทำให้ ทุกอย่าง แย่ลงแต่อย่างว่านะครับมันคือนิยายนะครับ เมื่อกรรณะถูกวางตัวมาให้เป็นตัวละครแบบนี้นะครับ ผมก็ถือว่า วรรณกรรมนี้เป็นวรรณกรรมที่ ลึกซึ้งแล้วก็กินใจมากนะครับ ถ้ามีโอกาสไปศึกษาหรือว่าไปอ่านนะครับผมว่า มันได้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เอาละครับ ก็ผมขออนุญาตจบเรื่องราวของกรรณะไว้เท่านี้นะครับ ก็ ถ้ายังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กัน แล้วครั้งหน้าผม จะหยิบตัวละครไหนมาฝากเพื่อนๆก็ ติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีครับ